ได้แล้วพี่น้อง หมกหน่อไม้
มองทำไมมาจากทางเรือ
เจอผักเสียน
อยากอิ่ม
ทอดเปลือกพี่น้อง
อิ่มกินกินข้าวสามรอบสี่รอบ
มาแซ่บๆกันพี่น้องเด้อ
สบายด
สีบายดีพี่น้อง
ยามมื้อแลง
กินข้าวตอนแรงกันนะจ้า วันนี้ มากินข้าวกับแม่มอนพี่น้องเอ้ย
มามามากินข้าวนำกันเด้อข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อมาทุกทุกคน
สบายดีพี่น้อง
มามามาพี่น้อง
จะมกเอาเองบ่แม่
ทางไกลทางใกล้มาเด้อสี่ประเทศลาวสี่ประเทศไทยและทางทางประเทศ มามากินข้าวนำกัน หนึ่งนอคาพี่น้องหมักบวบแล้วก็ผักกูด ผักกูดยอดอ่อนอ่อน
นี่จะเมนูผัก
อืม
กินแบบผักผัก
ต้มผักเสียน มกหน่อไม้
เจียวเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเจียวกะเจียวตอนแปลกครับ
แจ่วปลาแดกอัน หมักพริกดิบนะตำหมักพริกดิบใส่หอมป้อมหอมบัวพี่น้อง ตำพริกดิบใส่กับตอนปลาแดก นี่ก็บวกผักแซ่บพี่น้อง มามา
อากาศร้อนร้อน
กินกัน หงาปะลูก
คือว่าร้อน
หงาบเอามีดมาปาดเด้อ หงาบ เอามีดมาซอย
มันอยากไปได้
ไม่หงาไปไหน
อืม
กินได้อยู่ ไม่หงาบ
มีมายะยะ
เด้อสลีเอ้ยกินข้าวน้ำเอ้ยด้วยล่ะเด้อ วาดข้าวน้ำเอ้ยเด้อนางเด้อมาเด้อ ทุ่มข้าวน้ำแม่เด้อ มาถูกทุกคนมาเด้
หาตู้ไปให้แม่
อ
ตอนนี้มันมาแล้วเพิ่นว่า
เฮ้ยไปขายโรตีคำผลมา ต้นวางมาเด้อเฮ้ยขอนเต็งเด้อ เพชรนางเพชรมาเด้อ ข้าวน้ำแม่เด้อ อาหารบ้านๆกินแบบนี้แล้วมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อ
มกทำไมก็แซ่บแซ่บซื้อตลาด มกละพันกีบ ถึกถึกถึก น้ำไม่ถืองาน น้ำไม่ให้บ้านร้ายบ่นา
อืม
รับมาให้แม่เด้อ
อ่ะ
แม่เฮ็ดไม่สมเด้อ เฮ็ดไม่สมเสร็จเต็มกระปุกมันเมียน เอาไว้กินยำแรงก็หน่อยนะ
ไป
บัดยำมันอึดหน่อไม้นะ
เดี๋ยวเห็ดอยู่บนไม้ทง ไม่ทง
จะเฮ็ดเป็นบ่ไม้ถงไม่ซื้อธงมาให้
อืม
เฮ็ดให้แม่เด้อเอามาเฮ็ดเด้อล่ะเด้อ
อืม อืม
อืมเฮ็ดไม่ทงไว้กิน
อืม
น้ำไม้ทองไผ่อะมาเฮ็ดน้ำไม้ทง แม่ซื้อทงโลมา
ไม่อะไร
อืม เฮ็ดไปกินยำแรงมันยำมันอึดยำมันไม่อึดก็ได้แกงกิน ห่อนเอาไปเอาอาบน้ำก็ห่อนคือเก่า เกลือหน่อยสุดๆ
ถามเตืออาบเลยฮะ
ห่อนแค่ห่อนว่า
ว่าเพิ่นจะตกแต่ คือคือมันบ่ตก อืมตาเหลื่อมมองอื่นอยู่ฮะ
ตกหมอนอื่น
ไก่กระโตะอีก
มันไม่ตกมันเองตกหมอนอื่น
เมื่อคืนก็เหลื่อมท้องอื่น เหลื่อมท้องลงพวก
แม่ถ้าเป็ดคนสั่งตักกะแตน
เราจะเอาเท่าไหร่
จะไปก้านให้แน่ได้ที่ซื้อ
เราจะไปก้านมันแรงแล้วเขาบอกนาเข้ากับก้านฟ้า
ได้เท่าไรก็ได้ได้เท่าไรก็เอา
เออเออแมนแมน
จะได้มากแล้วเขาจะโทรบอกให้เรามาเอา
เออโอเคเอาไปการแมลงจัดการนะแมลง เออเอาของเมื่อก่อน
การมาขายแล้วเนี่ยเราอยากกินตักแตน
อ่าเนี่ย
เอา ฮะ
มันหมักตัวนั้นแล้วแม่
มาเฮาบ่ฮะ
อืม
บักข้าวเหนียวบ่ฮะ
บักข้าวเหนียวเชิงแล้ว
เอาไปซื้อหมาเขาบ่
อ้าว เชิงนั่นหมักแต่เขาช่างว่า มันหมักมันก็เชิงเนาะ
หลายตาย งางามค่ะเนี่ย
อีกเลย
ได้ความหล่อ แต่คนนี้เราก็มาหล่อจ้ะ มักผู้สาวที่ได้จ้ะ
อืม เออจึงมาบาลุเอ คงมาอย่างดาว เสือมันห่วงประตูมันเลยแม่ ผู้ชายนะหุ่มหามันหัน มาทึกนะ เพิ่นปิดอันกระโตอันยิ้มฮีเพิ่นให้แม่
เนาะที่เขาก็ว่าออกมาเลย
<laughs> มาขอโทษหลายๆพี่น้อง
ไอ้พี่ ไอ้พี่ไอ้น้องปะ
<laughs> ว่าเพิ่นเรื่องมาว่ะ เป็นหน้าเลยพวกเรา เออว่ะ มันแปลกว่ะหัวขวัญมัน มันเป็นยังเสือว่ะ ผู้บ่าวมาครับ ย่านผู้บ่าว ไม่ได้แล้วลูกฮะมันบ่สนใจน้ำไผ่ล่ะ
ได้ก็ยาแห้งบ่อยากให้ได้ลูก ที่ขาดเลี้ยงแล้วหลายหลายแล้วก็ไปเลี้ยง เลี้ยงแล้วก็ไปแซ่ก็คิดหอดมัน คันได้เลี้ยงก็แพง คันบ่เลี้ยงคล้ายๆอยู่ ภาษาบาสิงคันได้เลี้ยงแล้วก็มีความผูกพันกับมัน ทำไมมาเขาจะเห็ดทำไมสุ่มมาเห็ดทำไมทง ถือทงโลมาเห็ด ไปกินได้จัก สามสี่สิบทงก็ยาแล้ว
ถามเมียมันจะบอกเห็นทำไมตรงแบบนี้ล่ะ
เห็ดอะไร
หนึ่งที่ชึ่ง
เอามาเห็ดอยู่พี่ ซึ่งก็มีเลย
ตรงพื้นโคตรง่ายเลยเขาว่า มันต้องบุกเพื่อนข้าม
ตื้นอยู่ในหันแล้วกองหันแล้วดัง
อืมเพื่อนข้าม บางลูกบางงบางลูก
เอาบล็อกเห็ดตอนนั้นเอา เอาบล็อกเห็ดเคี่ยงเอา
ไม่ได้ จบ ลูกเฮ้ย น้องอยู่ไหน น้องมาบอกนั่นนั่น มึงเว้าซ่าๆชัดๆก็ได้ อ่านั่นแหละก็เป็นบัตรลูกอะ
หลบสาวหลา ไปโรงเรียนกับเขาไม่ได้เอิ้น ข้าวแล้วเขาเอิ้น นาง
เขาเอิ้นนางเขาเอิ้นจี
เอิ้นเจ้วะ
เจ๊ ลูกไก่
เขาเอิ้นเจ้าไหมเจ้
เขาเอิ้นเจลูกอืออยู่นี่กันเลยนี่แล้วก็เอิ้น
เออ
เออ
เจ
เอิ้นเจ้คิง
โอ้
เออ
ยเนาะ
สาธุให้เจนเป็นเป็นเจ้ล่ะ
อืม อืม
ไปสมพรปากเขาเดิมคันเขาเอิ้นเจ้คิงโอ้ยสมพรปากคุณเจ้าเด้อเอิ้นข่อยเจ้คิงมาสิได้ลูกเด้อ ให้ข่อยได้เป็นเจ้เด้อเป็นคือเจ้เล่เห็นบ่เจ้เล่ เจ้เล่เจ้เล่เรียก
อืม
มีคำบันผักเจ้
อืม
เงินออกดอกเบี้ย บันผักเขาเศร้า เก่งแท้หาเงิน เป็นยังกระดาแต่ก็ให้เป็นคนดีก็พอแหละ เลือกสิ่งที่มันดีก็พอ เอือบนี่ก็พอดี เขาเอือบใส่บักพริกป่นมันจังแมงวันจังบะตอม เอือบซีมเอือบปลาหยังกระยา
นั่นแหละมัน
อืม ใส่บักพริกป่นโลด
มันเผ็ดบ่
แมงวันบะตอมอืม มันบะตอมแมงวันบะตอม เอือบซีมไปใส่บักพริก เขาไปอยากจ้ำแจ่วก็ได้เพราะว่ามีพริกอยู่นี่เลย
แม่น
อืม นี่ แมงวันบะตอมมันจะหมดปีขี่สะค้างไข่ไข่ เริ่มที่เลยคือมือแต่เนาะ
เจ็บเบิร์นไปปวดภายในบ้าน
คือเบือนไต่ไฟ หอยเลย หอยได้จัง
อืมพาเหลื่อมพวก ตกทางผักซิโนพวกไป
ตกบันพินไปทางบันพิน บันโคกประวาย ทางนี้นะน้องขี้ตม
ปลาที่โตอยู่ยาก ก่อนเจียวมะขามหน่อยกินก่อนมันท่ายก่อน อยู่ยาก เอาแล้วมาลูก
เอาคลิปนี้ก็ แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ส่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ อย่าลืมติดตามส่องอัน น้องกันนัด Channel เด้อพี่น้องเด้อส่องน้อยๆลูกหักแม่มอนเด้อติดตามเด้อแล้วก็อย่าลืมติดตาม ส่องน้องสลีเด้อกดโป้กดยกโป้ยก